มาเบิ่งของป่า มุมนี้เป็นมุมของป่าเนี่ย ตัวนี้ก็ป่าอีหลี ผลไม้ป่า <laughs> เจ้านี้ก็สิโดดเด่นก็คือหมากสมอนี่ล่ะ โอ้ กะต่าเท่าไหร่ล่ะอีแม่นี่ ฮะ 20 บาท โอ้ย พี่น้องเอ้ย กินอยู่ 3 อาทิตย์ก็บ่เบิด เห็ดบด เห็ดกระด้าง ซุปเนาะ แบบซุป สอบเท่าไหร่ล่ะนี่ ตัวนี้สอบ 50 เด้อพี่น้อง ตัวนี้ซุป แบบซุป แบบแกงเบิด เหลือแต่แบบซุป ตัวนี้ซุป โอ้ย เกาลัด หมากไม้ก็มี หมากไข่ กบ แบบลอกหนังเสียบไม้ <laughs> อันขาวๆ นี่อีหยังล่ะนี่แม่ เส้นก๋วยจั๊บ เส้นก๋วยจั๊บ โอ้ย โอ้ เบิ่งมุม มุมนี้อาหารสด อาหารสด อาหารสด กบสด มีกบสดก็มีพี่น้อง กบสดก็มี เบิ่งครับผม ขายโลจั่งใดล่ะครับนี่
150
โล 150 กบครับ กบเป็นก็มี กบบ่เป็นก็มี แบบแห้งก็มี แบบแห้งแบบบ่แห้งมีเบิด แบบ โอ้ หน่อไม้งามแฮงพี่น้อง
หน่อไม้ไล่ไปแกง หามาใหม่ๆ เด้อจ้ะ สดๆ เลยจ้ะ
เท่าใดล่ะนี่ เอ๊ะ ถุงเท่าใด
40 บาทจ้ะ
เออ นี่ครับ ถุงละ 40 บาท
จ้ะ
หน่อไม้อีหยังก่อน
หน่อไม้โจด หน่อไม้ไล่จ้ะ เดี๋ยวใหม่ๆ
เอาใส่ถุง ของป่า
คั่วใหม่ๆ นะจ๊ะ ชิมได้ค่ะ
หอยเดือ
หอยเดือจ้า
หอยเดือ หอยเดือ
เกาลัดก็มีนะจ๊ะ
บ่ได้กินโดน ไผมักหอยเดือก็มาเด้อพี่น้องเด้อ
หอยเดือทางเกาะเขตกำลังหลายค่ะ ช่องเม็ก กระสอบกระสอบ
โอ้ หอยเดือกำลังออกเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากกินหอยเดือ
มาช่องเม็ก
ช่องเม็ก
โลละ 150
ทุกวัน แม่นบ่ครับ
จ้า ทุกมื้อ
มีทุกมื้อ ทุกมื้อ ทุกเว็น โอ้ย กินหมากบกครับผม ไผอยากแบบสุกก็มี แบบดิบก็มี ได้เบิด ตัวนี้เห็ดพร้อมซุปบ่นี่
จ้า เห็ดแกงก็ได้ ซุปก็ได้ค่ะ เห็ดบดออก เห็ดบดลมค่ะ เห็ดลมค่ะ
กำลังกำฟึด กำลังกำฟึด เพิ่นว่า ผู้เฒ่าเพิ่นว่ากำฟึด ตัวนี้เป็นหอย
เห็ดบดจ้า หอยปังค่ะ
เป็นหอยปัง อ๋อ ทางบ้านบ่มีเลยเด้นี่ เออ
เดี๋ยวส่ำนี้ มีส่ำนี้นะ หอยซาวโล
เป็นหอยปังนะครับ บ่แม่นหอยเชอรี่ หอยปังก็มีเด้อ ช่องเม็ก ช่องเม็กนะครับ มื้อนี้เป็นวันเสาร์
ถนนคนเดิน
ถนนคนเดิน แต่ว่าถนนคนเดินก็ไปมาละ คนหลาย แต่ว่าของป่าบ่ค่อยหลาย ของป่าบ่มีนี่
บ่มีค่ะ
ครับ แม่น
ของป่าก็มีแต่เห็ด
เออ
เห็ดเขาก็บ่ไปลง
บ่มีเลยอยู่หั่น
หมอบ่ได้พากันไปลง เออ นั่งอยู่เลย ไปลงมัน
ครับ
แดดมันแออัด
ถนนคนเดินสิบ่มีอาหาร อาหารป่า
บ่ มีแต่อาหารกับข้าวสุก นะครับ ข้าวลาวๆ มีตั้งแต่ในตลาด
นะครับ ผู้ใดอยากอาหาร
มีทุกมื้อ ตัวนี้บ่จำเป็น
โอ้ ตัวนี้มีทุกมื้อนะครับ
เห็ดนี่กำลังออกค่ะ
กำลังออก เห็ดบด ซุปก็ได้ แกงก็ดี กำลังออก ใครอยากกินอาหารป่านะครับ มาได้ ช่องเม็ก
เห็ดบดมีนะจ้า
ทางนี้ของผู้เฒ่ามัก นี่ก็มัก ผู้เฒ่าก็มักคือกัน หมากครับ เบิ่งมีเทิงลูก มีเทิงน้ำ นี่เขาเอิ้นว่ามีเทิงน้ำเทิงตอน มีเทิงน้ำเทิงตอน ปิ้งให้พร้อมนะครับ แม่เราขาย มีสมุนไพรพร้อมนะครับ โอ้ย ฆ่าเวลา เฮ็ดหยังไรจ้ะแม่นี่ ปาดขาเห็ดบ่
ขาเห็ด
โอ้ สิแกงมื้อแลง เอ้า
น่าจะเป็นหน่อไม้คือบ่สิแกงนะ
ได้แต่หน่อไม้ เห็ดเหลือแต่กำมัน กำฟึดเพิ่นว่า
มันยังอ่อนอยู่
เออ นี่ผู้ดีแกง เราตัดตีนด้วย เดี๋ยวย่างต่อกันแม่ มุมของตลาดสด นี่หน่อไม้ โอ้ กินส่ำนี่ก็หลายแล้ว ก็จะแนวแกงใส่
เอาเห็ด
เอ้ย ตัดตีนให้พร้อม ซาวน้ำให้อย่างดี โอ้
ใส่อีกน้ำนึงจะไปแกงเด้อ
นี่บ่แนวแกง
ขีดละ 10 บาท
แม่นแนวมันเลยเนาะ
แม่นก็แนวมันแหละ
อ๋อ รอมันก่อน รอมันก่อน
10 บาทจะมาขาย
รอมันก่อน รอมันก่อน อาหารสดเด้นี่ มุมนี้มุมอาหารสดพี่น้อง
เอาเลยมา 21
ตัวนี้เป็นอาหารสดครับผม ผักบุ้ง นี่ถนนคนเดิน ฮะ เอาเพิ่นมาบ่ทันหอบบ่กัน ฮะ นี่ ผักหญ้า ข่าหุ่นใบมะกรูด เครื่องเทศพี่น้อง อิหยังผักอิหยัง อ๋อ นี่ผักแพว
กำเท่าไหร่คะนี่
3 กำ 10
อันคือคนละสี
อันละ 10 บาทแม่กำนะ
เออเอาตัวนี้เอาตัวใหญ่นี่สีงามๆนี่ เออนี่ล่ะถุงหมก
เออเอากำนี้
ผักพายก็มี นั่งเอาหยังล่ะ
โอ้ยมันนั่งกับคนแห้งกระโดด
ตัวนี้ผัก
อันนั้นเขาขาด อันแนวอันแหลมๆเขานั่น
ไหนผักแพว เอาไปกินกับหยังล่ะผักแพว
ไข่ ไข่
ไข่ลูกเขาทางกันบ่
ไข่ลูกไข่เหนียวแซ่บอีหยัง ไข่หยังแซ่บ โอ้มันหอมเลยมันข้าว
ข้างล่างค่ะลูก
ดอกแคก็มีหมากเขือ ตัวนี้เห็ดถุงนี่ <laughs> เห็ดถุง ตัวนี้บ่แม่นเห็ดขอน ตัวนี้เห็ดถุง ตัวนี้ผักหญ้าขาหุ่น ผักพาย กินกับขนมจีน ตัวนี้ก็สุดครับ เอาย่างยังเบิ่งสิเลย โอ้ หมกมัน หัวใหญ่ๆ
ค่ะถือกุ้ง
ตัวละโล
โลเท่าไหร่
โลละ 200
อุ้ย
200 ค่ะ
นี่ปลากดใหญ่
ต้มแล้วได้จ้ะหน่อไม้เจ้า
หน่อไม้ก็มี แบบต้มก็มี แบบบ่ทันต้มก็มี นี่เด้อครับ ตลาดช่องเม็ก มีคู่มื้อเพิ่นว่า
แม่นค่ะ
มีทุกวัน ไม้อ้อยไฟบ่นี่
แม่นค่ะ แม่น
โอ้ยยายไม้อ้อยไฟ <laughs> ซื้อไม้อ้อยไฟ
ซื้อไม้อ้อยไฟเลยจ้ะมันยังบ่ได้สับหญ้า
แม่นติล่ะบ่อยู่ข้างป่ายางอยู่ <laughs> โอ้ ปลา โอ้ นี่ปลาชะโด ปลาโดใหญ่ จักโลเอ้ยนี่เนาะ
ค่ะ
จักโลตัวนี้
3 โลครึ่งจ้ะ
3 โลครึ่ง จ้ะ โอ้ เป็นน้องปลาครับ สดๆ ปลาสดๆ
เอายังเลย
มุมอาหารสดนะครับ มีคู่มื้อนะครับ มุมอาหารสด มุมทางนี้
หมดเลยได้ลูก คือไก่ทอด
ตัวนี้ส้มปลา
แซ่บเหมือนแล้ว เหมือนบ่แน่
กบ 120 มุมนี้เป็นมุมอาหารสดนะครับ มีทุกมื้อ ใครอยากกินอาหารสด มาได้ทุกมื้อนะครับ ที่ตลาดช่องเม็ก